โอ้ยร้อนมากเลย โอ้ ยังร้อนเลย
เฮ้ย รับรองว่าไม่ละลายเหมือนเลกับช็อกโกแลตแน่
โอ้เตีย
งั้นเขาจองคนเดียวเลยนะ เฮ้ย
มาเปิดประตูให้พี่พี่ อ้าวพี่พี่นอนหลับกันสบายเลยถ้างั้นก็ไม่ต้องเปิดสิ
เฮ้ยเมื่อไหร่นิตาจะมาสักทีเนี่ยนี่นานมากแล้วนะเนี่ยนิตาบอกจะไปซื้อขนมหน้าเซเว่นหน้าปากซอยไงโอ้ยเดินไปหน้าปากซอยทำไมนานขนาดนี้เนี่ย
หิวเนี่ย
เพื่อนๆขนมมาแล้ว
เย้ มาสักทีรอนานมากเลยนะไปเรามานั่งแกะกินกันเลย
ทำไมนานขนาดนี้เนี่ย
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดีกว่า ไปไปไป
เอาเด็กๆอุ๊ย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 วันนี้บอกว่าจะมาเล่นบอร์ดเกมไม่ใช่หรอแล้วทำไมซื้อขนมมาเต็มเลยนี่ทำอะไรเอามากินระหว่าง
ค่ะ ก็ต้องมีขนมมาแจมด้วยไงคะ
เดี๋ยว นี่น้องพิมพ์กฎของบ้านเราคืออะไรห้ามกินขนมในห้องนอนค่ะเพราะว่า
กินนิดเดียวเองมันไม่หมดขึ้นหรอกค่ะ
ไม่ได้ดูสิเนี่ยเนี่ยโหยข้าวโพดนี่ช็อกโกแลตเลเนี่ยล่วงแล้วนี้หวานหวานช็อกโกแลตเดี๋ยวมดขึ้นนะไม่ได้ถ้าจะกินก็กินก่อนแล้วค่อยเล่นเนี่ยไปนั่งกินห้องกระจกข้างหน้าเลยห้องกระจกไปไปนั่งกินห้องกระจกข้างหน้านี้ไป
ค่ะ
กินเสร็จแล้วแล้วค่อยเข้ามาเล่นนะ
แต่ห้องกระจกมันร้อนมากเลยนะคะแม่
ใช่ค่ะ เอาก็ไปกินกินแป๊บเดียวแล้วกินเสร็จแล้วก็มาเล่นในห้องนี้เย็นๆไง
มันก็ไม่โอ้จะเล่นไปด้วยกินไปด้วยมันร้อนอ่ะ
ไม่ได้ไม่งั้นก็ไม่ต้องกินเอายังไง
อ่าไปได้ไปกินเลย
ไปไปกินก่อนรีบกินรีบเข้าไป
ไปไปเร็วไปเลยไปนี่นี่นี่ห้องกระจกข้างหน้าเลยไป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  อ้าวเข้าไปกินในนี้ก่อนกินให้เสร็จเรียบร้อยแล้วค่อยเข้าไปเล่นในห้องรู้ไหม
โอ้ ยังร้อนเลยอ่ะ
เออเปิดไว้นี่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  ห้ามนะเพราะว่าในห้องเดี๋ยวมดมันขึ้นต้องกินห้องนี้เข้าใจไหม
ค่ะ
เนี่ยขนมมีนี้เดี๋ยวก็รีบรีบกินแล้วก็รีบเข้าไปเล่นนี่เดี๋ยวแม่จะลงไปทำงานข้างล่างแล้วนะโอเคไหม
ค่ะแม่ไปเลยค่ะไปเลยค่ะพวกเราดูแลตัวเองได้ค่ะ
เออ
แม่จะไปนานไหมคะ
ก็ทำงานเยอะมากเลยเดี๋ยวทำก็
เออแม่ปิดประตูให้หน่อยได้ไหมคะ
ค่ำๆขึ้นมาลูก
เออ บ๊ายบาย
เฮ้ยพิมพ์เธอจะกินในนี้จริงๆเหรอมันอย่างร้อนร้อนมากเลยอ่ะ
เออพิมพ์ร้อนแบบเนี้ยเขาไม่ไหวนะ
แล้วคิดว่าฉันจะเชื่อแม่ฉันหรือไงก็แม่ไปแล้วนี่ไง เราอะไปออกไปกินในห้องฉันกันดีกว่าจะได้เล่นเกมไปด้วยแม่ไปแล้วเนาะไปไปกันไปกัน
ไม่เป็นไรหรอกไป
ป้ากวางสั่งว่าห้ามกินขนมในห้องนอนกินอยู่ในนี้เท่านั้น เละเละ
อ้าวเฮ้ย
โอ้ยทำไมนัชชาขี้เราอย่างนี้เนี่ย
ใช่ขี้ล็อกมากเลยนะล็อกทุกคนเลยไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ตัวเองลุงอูป้ากวางหรือว่าพี่พิมพ์ยังล็อกขนาดล็อกตัวเองยังเคยล็อกมาแล้วเลยนั่งล็อกตัวเองแล้วก็ร้องไห้อ ในห้องอ่ะโอ้ย
โอ้ยพิมพ์แล้วแบบนี้จะทำไงอะร้อนก็ร้อนเนี่ย
อ๋อเออร้อนจริงไม่เป็นไรเดี๋ยวฉันโทรตามแม่ให้แม่มาเปิดก็ได้
เออโทรโทรหาแม่ก็ได้
ฟ้องแม่เลย เออ
อืมอะไร
เออฉันวางโทรศัพท์ไว้ในห้องอ่ะไม่เป็นไรจำเบอร์แม่ได้เอาโทรศัพท์มาเอาโทรศัพท์มา
เอ้า เออฉันก็วางไว้ในห้องเหมือนกันอ่ะ
ก็
โอ้ยก็นะตอนแรกนึกว่าจะมากินขนมแค่แป๊บเดียวนี่นา
จริง
โอ้ยแล้วทำไงเนี่ยโอ้ย
ร้อนมากตะโกนเรียกนัชชาได้ไหมเนี่ยไม่ไหวแล้วร้อน
โอ้ยนัชชาเขาไม่เปิดหรอกขนาดตอนนั้นที่นัชชาขังไว้อะตะโกนเรียกแทบตายขออ้อนวอนนัชชาก็ไม่เปิดให้แล้วอย่างงี้จะมาเปิดให้ได้ไงล่ะ นัชชา
ชา
นัชชา
โอ้ยร้อน
นัชชา
นัชชา
โอ้ย นัชชาไม่กลับมาจริงด้วยอะพวกเธอ
โอ้ยร้อนร้อนร้อน เฮ้ยทำคิดออกแล้ว
เฮ้ย
เพื่อนๆเขาก็เห็นในหนังมาที่เขาจะเอาเก้าอี้ทุบกระจกอ่ะเนี่ยพิมพ์โชคดีนะที่ห้องนี้มีแต่กระจก
ฮะ โอ้ย ฮะนี่จะบ้าเหรอถ้ากระจกบ้านฉันแตกขึ้นไปอ่ะโหซ่อมทีเสียหายหนักนะมีปัญญาจ่ายเปล่า
เออ
อืมไม่มี
งั้นก็อย่าทุบสิฉันก็ไม่มีปัญญาจ่ายยิ่งช็อตช็อตอยู่ช่วงนี้
เออ โหยร้อน
เฮ้ย
เฮ้ยร้อนมากเลยอะพิมพ์เออว่าแต่ห้องนี้มีแอร์ไม่ใช่หรอเออใช่
อ่าเออใช่
เฮ้ยเปิดแอร์เปิดแอร์
เออคือฉันก็อยากเปิดอยู่นะแต่ว่าที่เป็นแอร์อยู่ข้างนอกอ่ะ
เฮ้ยทำไมที่เปิดแอร์มันอยู่นอกห้องอะ
เอ้ยไม่รู้สิก็ไปถามพ่อฉันสิพ่อจะเป็นคนออกแบบบ้านอ่ะเฮ้ยสรุปเปิดแอร์ไม่ได้
เออ
ร้อนจะตายอยู่แล้วเนี่ย
จริง
นั่งนั่งก่อนนั่งก่อนนั่งก่อน
เออ ร้อนมาก
เฮ้ย
โอ้ยร้อนมากพี่
ร้อน
โห ยังร้อนเลย
โอ้ย โอ้ยพิมพ์ร้อนขนาดเนี้ยเมื่อไหร่แม่เธอขึ้นมา
จริง
โอ้ยไม่ต้องรอหรอกแม่ฉันกับพ่อฉันอะทำงานทีทำยาวบางทีกว่าจะขึ้นมาก็ค่ำแล้วว่ะ
โห
โหครับเลยเหรอ
เลิกอยู่ถึงค่ำเลยเหรอพิมพ์นัชชาจะมาเปิดได้ไหมเนี่ย
เออ
ไม่เปิดหรอก
งั้นเพื่อนๆเรามากินขนมกันเถอะเออ
เออนั่น
เออเออพิมพ์ฉันขอจองช็อกโกแลตก่อนละกันนะ
อ้าว
โหฉันร้อนมาก พิมพ์นี่ช็อกโกแลตหรืออะไรเนี่ยทำไมมันอ่อนขนาดนี้
อ๋อไม่รู้เธอเป็นคนซื้อมาเธอซื้ออะไรล่ะ
ฉันซื้อ ฉันซื้อช็อกโกแลตบาร์มาไม่ใช่หรอ
อะไรอ่ะกินไปเถอะกินไปเถอะ
เอากินกินไหนลองแกะดูดิ เออ โอ้โหพิมพ์
อะไร
ทำไมมันเหลวขนาดนี้อะเหลวเปลวเลยแล้วฉันจะกินยังไงอะเนี่ย
กรอกใส่ปากสิกินแบบโกโก้ร้อนอ่ะ
เฮ้ยเอาจริงเหรอ ร้อน
ช็อกโกแลตเนี่ยเรากินกันสองคนนะเขาบอกว่าถ้ากินช็อกโกแลตมันจะได้พลังงานเราจะได้รอดตาย
เออ จริง ร้อนจริง
มาเดี๋ยวฉันช่วยกรอกใส่ปากเธอ
โห
อ้าปากอ้าปาก
ร้อนร้อน
ต้องรีบล้างนะเธอไม่เลอะเลยไม่ต้องห่วง
จริงเหรอ
เออ
ร้อนมากเลยอ่ะ
เออไม่ไหวแล้วเนี่ย
จริง
มาเอาให้ได้พลังงานจะได้รอดตาย
เอารีบกินเลย กินดี
อ้าปากกว้างๆ
พอแล้วร้อนมากเลยไม่มีอารมณ์กินแล้วเนี่ย
บีบไม่ออกอะหรอ โอ้ยมางั้นฉันกินเลยดีกว่านะ
ก็แบ่งกันกินบ้างสิ
ไม่พวกเราจะรอดตายกันสอง
ร้อนอ่ะ
ร้อนมาก
เฮ้ย
เฮ้ย
เป็นอะไรเป็นอะไร
นี่มันร้อนขนาดเลยอ่ะมันเหลวแตกขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย โอ๊ย
ขอกินด้วยดิ
แต่ขอกิน
แม่ไม่กินเลยหรือกินมันบดเนี่ย
กินแลหรืออะไรเนี่ย ดูดิ
อะไรเนี่ย
อะไรเนี่ยทำไม
เฮ้ย
โอ้ยร้อน
ทำไมเละมันเละขนาดนี้อ่ะ
ร้อนด้วยอ่ะอุ่นๆเลยอ่ะ
โอ้ยเหลืออะไรเขากินบ้างเนี่ย
ตีก็คนดูเอาเองแล้วกัน
ข้าวโพดนี่นา เฮ้ย รับรองว่าไม่ละลายเหมือนเลกับช็อกโกแลตแน่
โอ้ตี
เขาจองคนเดียวเลยนะ เฮ้ย
นี่มันร้อนถึงขนาดข้าวโพดกลายเป็นป๊อปคอร์นเลยเหรอเนี่ย
กินป๊อปคอร์นด้วย
เออดีแล้วได้กินป๊อปคอร์นฟรี
เฮ้ยอันนี้เขาบอกเขาจองไง
โอ้โห ร้อนมากเลยป๊อปคอร์นอ่ะ เหมือนมันออกมาจากเตาเลย
อืมอร่อยมากเลยป๊อปคอร์น
เพื่อนเพื่อนอ่ะมีอะไรกับกินอีกไหมอ่ะ
เขาก็ไปค้นดูเองดิ
ร้อนขนาดเนี้ยไม่มีใครอยากลุกไปไหนหรอก
เออ เละหมด ช็อกโกแลตหมด เฮ้ยเจอแล้ว
ฮะเหลืออะไรให้กินด้วยเหรอ
นี่ไง กระบองโพสไอ้กระบองเพชร
ฮะบ้าเหรอครับกระบองเพชรกินได้เหรอ
ได้สิครับเพื่อนเห็นใน TikTok
น้อยน้อย ว่าแต่กระบองเพชรเนี่ยมันกินได้จริงเหรอ
กินได้ดิฉันก็เคยเห็นใน TikTok เหมือนกัน
มันกินไงอ่ะ
ก็เขาก็จะปอกเปลือกก่อนแล้วเขาก็ค่อยกินเนื้อข้างใน
อ๋อแล้วเขาเอามีดที่ไหนปอกเนี่ย
อืมโอ้โอ้น้ำน้ำติ้ง อืม
เขาต้องปอกเปลือกก่อนนะมันคงไม่ทันแล้วแหละ
โอ้โอ้โอ้น้ำน้ำน้ำติ้ง อ้าวปังโอ้ โอ้ย ปวดเจ็บไปหมดเลยอ่ะอ้าว ไม่ยอมเลย
มีน้ำไหมอะไรเราในห้องเนี้ยคงจะมีน้ำหรอกมั้งนายก็กินฉี่ตัวเองไปแล้วกัน
เฮ้ยเพื่อนเพื่อนเขารู้เราจะหาน้ำจากที่ไหน
ที่ไหน
เฮ้ย เฮ้ยนี่ตาถอดแว่น
โอ้ยอ๋ออ๋อ
ร้อน ครับ
น้ำ
พิมพ์มีแก้วไหมอะ
เอาใจกันดอกไม้ไปแล้วกัน
เออเออ
น้ำ
เฮ้ย ตีนายจะบ้าเหรอ นายจะให้ครับกินเหงื่อพวกเรา
ดูครับดิโหตี้นายบีบเข้าหรือบีบออกกันแน่
โอ้ยมานี่มาบีบให้
ครับน้ำมาแล้วครับ
น้ำเหรอ
เออ โอ้โห
อืมสดชื่น
ครับถ้าอยากกินน้ำอีกบอกเราได้นะ
เออใช่
โอ้ยร้อน
โอ้ยแสงแดดมันแยงตา แต่ความรักมันแยงใจ โอ้ยร้อน โอ้ยโอ้ยโอ้ย เอือ เอือ
มาเปิดประตูให้พี่พี่อ้าวพี่พี่นอนหลับกันสบายเลยถ้างั้นก็ไม่ต้องเปิดสิ
โอ้ยข้างนอกนี่มันร้อนจริงๆป้าไปธุระข้างนอกร้อนมากวันนี้แดดแรงนะจ๊ะนั่งทำอะไรตรงนี้เนี่ย นั่งเล่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เอ้าแล้วทำไมไม่ไปเล่นกับพี่ๆพี่ๆเขาอยู่กันข้างบนเต็มเลยใช่ไหม
พี่ๆเขานอนหลับค่ะ
ฮะนอนหลับ
ใช่
ปกติน้องพิมพ์เขาไม่นอนกลางวันกันนี่ทำไมเขานอนหลับล่ะเขานอนหลับที่ไหน
ที่ห้องกระจกไงคะ
ที่ห้องกระจกที่เขาไปกินขนมกันน่ะเหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเขานอนหลับทำไมอะไม่เข้าใจ
หนูไม่รู้ค่ะ
แล้วทำไมเขาไม่ออกมาเล่นที่ห้องเขาล่ะ
ก็เขาออกไม่ได้ไงสิคะ
ทำไมถึงออกไม่ได้อะลูก
ก็หนูล็อกเขาไว้ไงคะ
ฮะนัชชาแล้วไปล็อกพี่ๆไว้ในห้องกระจกเหรอ ไม่ได้ลูก อยู่ไหนไปนี่นี่นี่ไปเลยไหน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 ไปดูไปดูไหนนัชชาพี่อยู่ไหนโอ้ ตายแล้ว อยู่ในห้องโอ้แอร์ก็ไม่เปิดเปิดแอร์ก่อนโอ้ตายแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวกุญแจเหรอนัชชา ตายแล้วตายแล้วเฮ้ย นี่ตา พิมครับตีนี่นัชชาพี่ๆเขาไม่ได้นอนหลับนะอย่างเงี้ยคือสลบไปแล้วอ่ะอุ้ยร้อนมากเป็น heat stroke หรือเปล่าอุ้ยหัวร้อนจีเลยพิม ตี ครับ นัชชาทำไงดีเปิดแอร์แล้วนัชชาไปบอกแม่ว่าเอาน้ำเย็นมาผ้าชุบน้ำแล้วก็น้ำเย็นมาด้วยจะต้องตายแล้วอยู่ได้ยังไงเนี่ยเด็กๆตายแล้วตายแล้วโอ้ยตายแล้วเด็กๆ
เฮ้ย นี่เราอยู่บนสวรรค์เหรอ
โอ้ยไม่น่าใช่นะเราน่าตอนนี้เราน่าจะอยู่ในนรกเพราะเราทำบาปมหันต์ทั้งเหยียบมดทั้งบี้แมลงสาบทั้งตบจิ้งจก
เพื่อนๆครับพี่ว่าพวกเราเป็นซอมบี้เนาะ
เพื่อนเรายังไม่ตาย
เฮ้ย เรายังไม่ตายได้ยังไงอ่ะ
นี่ เด็กๆยังไม่ตายรอดแล้วน่ะนี่มันเกิดอะไรขึ้นนัชชาเล่าให้ป้ากวางฟังซิทำไมไปขังพี่เอาไว้ในห้องร้อนๆแบบนั้นน่ะ
ก็พี่ๆเขาอ่ะจะมากินขนมในห้องนี้หนูช่วยป้ากวงค่ะ
เหรอ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวช่วยป้ากวางโดยการขังให้พี่อ่ะกินขนมในห้องนั้น
ใช่
ไม่ให้มากินในห้องนอนนะจ้าพี่พี่เกือบตายแล้วรู้ไหมไม่ได้ทีหลังอย่าทำอย่างนี้นะถ้าเกิดว่าวันหลังเนี่ยพี่พี่ฝ่าฝืนคำสั่งหนูอย่าทำแบบนี้ให้หนูวิ่งไปฟ้องป้ากวางและป้ากวางจะมาจัดการเองเข้าใจไหมห้ามล็อกใครเด็ดขาดอันตรายมากถึงชีวิตถ้าพี่พิมพ์ตายไปหนูจะเสียใจไหม
ค่ะ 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 เสียใจ
โอ้ห้ามทำนะ
ค่ะ
โอ้ยเด็กๆเนี่ยนะเป็นเพราะพวกเราอ่ะจะโกงจะมากินในห้องนอนน้องเห็นน้องก็เลยไปล็อกอ่ะถ้าพวกเราไม่โกงก็ไม่เป็นแบบนี้แล้วใช่ไหมน้องเบม
แม่
เกือบตายแล้วมันละนะจ๊ะตอมล็อกจริงๆ
เพื่อนๆได้เวลาเอาคืนแล้ว
เออ